สวัสดีครับ ผมสฤษดิ์พงษ์บริบูรณ์สุข ผู้อำนวยการสำนักแผนความปลอดภัยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะครับ
อยากให้ผอช่วยเล่าถึงวัตถุประสงค์การฝึกซ้อมแผนครั้งนี้หน่อยดีครับว่าความเป็นมาเป็นไปของวัตถุประสงค์ในการจัดเนี่ยเพื่ออะไรครับเชิญครับ
ครับ การฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในภาคคมนาคมนะครับ ปีนี้นะครับคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับถือเป็นครั้งที่สองนะครับที่มาฝึกฝึกซ้อมกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับในช่วง วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ กระทรวงคมนาคมก็มีวัตถุประสงค์ว่า เนื่องจากว่า กระทรวงคมนาคมเนี่ยรับผิดชอบงานด้านคมนาคมนะครับแล้วก็ มักจะเกิดนะครับเราก็ป้องกันไว้นะครับว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งซึ่งบางทีก็ร้ายแรงบางทีก็ไม่ร้ายแรงนะครับแต่ว่า ภาคราชการเนี่ยต้องมีความพร้อมนะครับ มีการเตรียมพร้อมในการที่จะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วจะทำอย่างไรนะครับการฝึกซ้อมแผนอันนี้ก็ได้ร่วมกับ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับและหน่วยงานนอกนะครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็หน่วยงานเกี่ยวกับเรื่อง ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยต่างๆนะครับร่วมกันนะครับ ได้มาร่วมกันฝึกซ้อมโดยแบ่งเป็นสอง สองภาคนะครับภาคที่หนึ่งก็คือภาคฝึกซ้อมบนโต๊ะนะครับอีกภาคที่อันนี้ก็มีการ ซ้อมกันนะครับแล้วก็มีการอบรมด้วยนะครับในเรื่องความรู้เกี่ยวกับด้านของ การบรรเทาสาธารณภัยต่างๆนะครับเมื่อเกิดเหตุนะครับ แล้วก็มีการสมมุตินะครับว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยจะจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ส่วนอีกภาคหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายนะครับก็จะมีการฝึกซ้อมในพื้นที่จริงๆนะครับซึ่งเราได้ไปสำรวจแล้วนะครับ คราวนี้ก็ มีการฝึกซ้อมในการลักษณะของ การเกิดอุบัติเหตุนะครับ ที่เกี่ยวกับทางรถไฟด้วยนะครับซึ่งซึ่ง ก็จะมีรถไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีทุกส่วนภาคส่วนที่จะเข้ามาช่วยเหลือโดย องค์การ ทางทางจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นเป็นแม่งานนะครับ
อยากเรียนถามผอนิดนึงฮะสิ่งที่เราคาดหวังในการฝึกซ้อมครั้งนี้เพื่อนำไปใช้ในในจุดประสงค์ในส่วนไหนบ้างครับ
ครับ การฝึกซ้อมลักษณะที่มีหลายภาคส่วนเนี่ยนะครับเข้ามา
ครับ
ร่วมฝึกซ้อมเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่านานๆจะจะมีสักครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเกิดเหตุนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือว่า ข้อที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้จะแจ้งใครนะครับแล้วก็ไม่รู้จะดำเนินการอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับการฝึกซ้อมเนี่ยก็จะทำให้เรามีเครือข่ายนะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ การฝึกซ้อมมีทั้งในภาคของทฤษฎีนะครับแล้วก็ปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับที่มีภารกิจและรับผิดชอบก็จะจะจะรู้ภารกิจงานของตัวเองอันนี้สำคัญนะครับ
ครับ
เราสามารถ ประสานงานข้างเครือข่ายได้นะครับอันนี้เป็นเป็นจุดประสงค์นะครับ
แล้วก็สิ่งที่คาดหวังของสำนักงานสนขที่จัดการฝึกอบรมเนี่ยทางสนขเองเนี่ยมีสิ่งคาดหวังกับ ผลผู้เข้ารับการฝึกอบรมไปไปยังไงบ้างครับเรียนถามท่านผอนิดนึง
ผมผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าในการฝึกซ้อมก็มี ผู้ทุกหน่วยงานอย่างที่กราบเรียนแล้วนะครับ มาร่วมกันนะครับ ประมาณสามร้อยกว่าคนนะครับนะครับที่มีภารกิจทั้งทุกคนเลยนะครับ
ครับ
ก็ก็ทุกคนก็จะได้รับในเรื่องความรู้นะครับอย่างเช่นเรื่องของ การเข้าไปในพื้นที่จริงนะครับซึ่งซึ่ง กรณีที่เกิดสารเคมีที่เราสมมุติขึ้นเนี่ยนะครับ จะต้องดูถึงทิศทางลมนะครับจะต้องดูต้องมีความพร้อมในเรื่องของเสื้อนะครับในเรื่องคือป้องกันตัวนะครับ ทำอย่างไรนะจะจะจะหยุด เพลิงที่มันลุกไหม้นะครับได้อย่างไรนะครับน้ำใช้ได้หรือไม่นะครับหรือต้องใช้โฟมนะครับเพื่อที่จะครอบไม่ให้เกิดออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นี่นี่คือสิ่งที่เรามุ่งหวังนะครับแล้วก็ จังหวัดเองเนี่ยนะครับ เมื่อเกิดภัยร้ายแรงอย่างนี้นะครับก็จะได้เตรียมเตรียมป้องกันไว้ด้วยนะครับ ลักษณะของอุบัติภัยเนี่ยนะครับมันจะมีสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่หนึ่งคือการ เตรียมตัวป้องกันนะครับ ส่วนที่สองคือเรื่องของการเข้าไปเผชิญเหตุนะครับส่วนที่สามคือการฟื้นฟูหรือให้มันกลับสู่สภาพเดิมนะครับการคมนาคมให้มันให้มันเดินต่อไปได้นะครับไม่ให้หยุดชะงักโดยโดยโดยสิ้นเชิงนะครับนะครับผม
ครับ